ข้าวเหนียวกับแกงกับผนงอร่อยไหมไม่ถิ้งจักงน้แ <kys> ต <y ak> ่น uh ้ำไม่ทิ้ันนี้อีกแต่แต่ซุปแต่ซุปจิงข้าวเหนียววีแต่ซุปจริงมันส่งไปดีที่สุอืมจะกินอร่อยไหมล่ะตกลงย You can make those macaroni cheese, fish cakes or cakes พุ่นนี้ค่อยทำโอเคพุ่นนี้กินตอนเช้าเที่ยงเย็นสามารถบมาทำเองได้มั้ยตงมาทำนะตอนเช้าผักวันนี้มีอะไรมีมะม่วงมีแมงกก้นะวันนี้เอาแคลลอตไหมม่นิวกินแครอททั้งวันวันนี้ทำกันบ้านเสร็จหรือยัง เดี no, not After work, yeah. mm ๋ยวไปแท้ดี้อัพรูมด้วยนะทำอะไรอาร์ตอีกเนีแล้วทำไมทำเยอะจังเลยอาร์ตวาดรูปอะไรทีนี้ทำไมเอาเออเยอะจังเลยเขาให้ทำอาร์เวอร์หรือว่าอัพทัวร์ยูอ่ะนายบอกจะสอนแม่อ่านหนังสือแม่เธเจสสิก้าที่มีอ่ดนหนังสือยู่เธอานทิ้งมีรีานหนังสือ ยาามันชื่อกระเทืออันนี้ไหมเนี่ยทำไมไม่อ่านไม่ถูกแล้วกะอันนอ read คาเลกค่ะ you understand what I read or not แต่ที่บอกฟังไม่รู้เรื่องเขาไม่เทียมมีการมาทำหรือยังไหนบอกอีสิ ไปเร็วไปรีบไปทำเดี๋ยวมันจะลืมนานพูดมาพูดมาลไปเรื่อยไอ้พูดไทยใหฟังสิไก่คืออะไรไก่ไก่ไกคืออะไรกะไ,ไก่คืออะไร <are> ไก่เด้อฮะ o งมัน t is อืม ใคคืออะไรทิวตี้ฮะใครคืออะไร What is ไ่ What is ไ่อืมอะไรกะ e ำฟอร์ h ช t เก i ใครคืออะไรคำฟอร์ม o ีเกนยูอีิเออ อะไรควายอะไรควายฮะได้พูดชซีไก่ไไพูด่ก่เออไก่พูดบ่อยๆฮะก็กินอยู่ทุกวันก็พูดไก่อยู่อะไรอีกแม่ทีไปอาบน้ำเหรอมาเห่า จะจะบอกไม่เท่าไหนมาหาแปลว่าอะไรโอ๋บอกเจ้าสิกาหน่อยติถอบมีหัวเนานบ dog bark r e e w o l o n s like yeah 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 man m e but o r t h a i t h มาหามาาอีกดอกบากอันนี้วที่ใส่มเลยไม่ที่บอกมันตลก ยอะไรอี๋ทิวตีไปอาบนะ้ำบุกขี้เดลิเวลาแม่ที่พูดว่าอะไร What about this guy one This <laughs> guy <Jessica> one แม่ทใจใจก้าวอวน ใช่ไหมใช่อ,อีกชอบไปพูดอะไรให้เขาอีกอะไรอีกเทียติซัมติ่งอยู่ไล่ตุทอกอลอส